พระธุดงค์ทรงกรด ตะวันก็หมดแสงส่องอาศัยโคมทองจันทรา ที่ลอยขึ้นมายอดเขา ฝ่ายว่าสองยายตา เกิดศรัทธาสงสาร พระผู้พิขาจารย์จะขาดอาหารมื้อเช้า ดงกันดารยานี้หรือก็ไม่มีบ้านอื่นข้าวจะกร่ำน้ำจะกลืนจะมีขยื่นให้เรา พวกฝักแตงแตงกวา ของเราก็มาตายหมด นึกสงสารพระจะอดทั้งสองสำสดโศกเศร้า สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ยนี่แน่ยายเอ่ยตอนแจ้งต้องเชือดแม่ไก่แล้วแก ฝ่ายยายไม่แย้งตาเท่าฝ่ายแม่ไก่ได้ยินน้ำตารินรีไร ครั้นจะรีบหนีไป ก็คงต้องตายเปล่าๆอานิจจาแม่ไก่ ยังมีน้ำใจรู้คุณที่ยายตาการุณ ที่แทนคุณเม็ดข้าวน้ำตาไหลเรียกลูกเข้ามาซุกซอกอก น้ำตาแม่ไก่ไหลตกในหัวอกปวดร้าวอ้าปากออกบอกลูกแม่ต้องถูกตาเชือดคอยดูเลือดแม่ไหล พรุ่งนี้ต้องตายจากเจ้า มาเถิดลูกมาสุกอก ให้แม่กกก่อนตายแม่ขอกกเป็นครั้งสุดท้ายแม่ต้องตายตอนเช้าอย่าทะเลาะเบาแวงอย่าขัดแย้งเหยียดยัน จงรู้จักรักกัน อย่าพรุนพลันสะเพร่า เจ้าตัวใหญ่สายสวัสดอย่าเกลียวกราดน้องๆจงปกครองดูแล ให้เหมือนแม่เลี้ยงเจ้า น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูกเช้าก็ถูกตาเชือดต้องล้างเลือดน้องเรา ส่วนลูกไก่ทั้งเจ็ด มันถูกเด็ดดวงใจ จึงพากันโดดเข้ากองไฟ ตายตามแม่ไก่ดังกล่าวด้วยอานิสงส์อันประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นดาว